สวัสดีครับ ก็คงมีหลายหน่วยงานนะครับ ที่มีความกังวลใจว่า Data ที่เรามีอยู่มากมายในหน่วยงานเนี่ยนะครับ จะแชร์ออกไปได้หรือไม่ จะเปิดออกไปได้หรือไม่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปกระทบกับข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับ แล้วก็ขัดกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่นะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็เป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของสพรหรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายอยู่ที่ฝ่าย Data Solution ก็ดูเรื่องพัฒนา เครื่องมือต่างๆที่จัดการเรื่อง Data นะครับ เป็น ซี ดี โอ Chief Data Officer ของสพรนะครับ เป็น ดี พี โอ ก็คือ Data Protection Officer ของสพรด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสไปช่วยงานท่าน นะฮะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะ มีข้อมูลนะครับ มีแนวทางที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์กับพวกเรานะครับ เป็นแนวทางว่าจะหาทางออกอย่างไรนะครับ เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่จะแชร์ให้ได้นะครับ ก็ปัญหาอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือหน่วยงานเนี่ยมีข้อมูลจำนวน มากมายเหลือเกินนะครับ มากมายเหลือเกิน แล้วก็กังวล กังวลว่าจะ ละเมิดหรือไม่นะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่คือ data personal data ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตารางที่หนึ่งนะครับ เป็นชื่อนามสกุล เห็นไหมฮะ เลขประจำตัวสามหลักนะครับ นี่ตัวอย่างสมมุติข้อมูลโควิดนะครับ ก็คือรับเชื้อติดเชื้อจากที่ไหน วันเดือนปีเกิดนะครับ อย่างนี้เป็นต้น นี่ข้อมูลส่วนบุคคลเต็มที่เลยนะครับ ข้อมูลนี้แน่นอนก็รับผิดชอบโดยหน่วยงานที่มีหน้าที่นะครับ โดยตรงนะครับ ในการดูแลข้อมูล แต่ว่าพอจะแชร์ออกไปเนี่ย การแชร์ไปทั้งก้อนอย่างเงี้ยก็กังวลนะครับ นี้เป็นต้น ซึ่งอันนี้เป็นเคสอื่นด้วย ครอบคลุมถึงเคสอื่นด้วย เช่น ข้อมูลคดีความนะครับ ข้อมูลการจับกุมอย่างเงี้ย เราก็อาจจะกังวลนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นหลักการให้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 ดูให้เข้าใจนะว่าทำไงนะครับ แต่หลักการเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนข้อมูลเป็นประเภทไหน ถ้าเกรงหรือกังวลเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ก็ให้ดูเรื่องประเด็นแนวทางนี้นะครับ solution แนวทาง solution คืออะไรนะครับ ก็ในเมื่อเรากังวลว่ามันเป็นข้อมูลที่ point out ไปที่บุคคลนะ point บุคคลขึ้นมา ก็ทำให้เป็นนิรนามเสีย หรือทำข้อมูลให้หยาบลงนะครับ ให้หยาบลง อย่างนี้เป็นต้น ทำอย่างไรล่ะนะครับ นี่คือหลักการนะครับ หลักการก็คือ เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเนี่ยลดลดรูปเป็น ไอ ดี อย่างอื่นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น วันเดือนปีเกิดหรือแค่ปีเกิด รหัสที่อยู่นะครับ ที่มันจำเพาะมาก ก็ลดให้เหลือแค่รหัสไปรษณีย์หรืออำเภอนะครับ เพศชายหญิงจะคงระบุไว้หรือไม่ระบุก็ได้แล้วแต่นะครับ ความเหมาะสมแล้วแต่กรณี วันเดือนปีต่างๆ ที่เช่นมาลงทะเบียนเข้าใช้ระบบเป็น user เป็น member เราเมื่อไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นแค่เดือนกับปีอย่างเงี้ยนะครับ การทำแบบนี้นะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ผมเช็ค table A table ที่หนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลดิบ ข้อมูลดิบนะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น table ที่สองนะครับ table ที่สอง ขั้นแรกนะครับ เราก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ปิดรูปของตัวเองก่อนนะครับ ออกจากสไลด์จะได้ไม่บังนะครับ <coughs> ก็ table ที่สองนะครับ คือเปลี่ยนจากชื่อนามสกุลและ ไอ ดี ออกเป็นรหัส เป็น ไอ ดี บางอย่างนะครับ เหตุผลที่ยังคง ไอ ดี ไว้ก็เพื่อให้แยกแยะแต่ละแถวแต่ละรายการได้นะครับ แต่ละแถวแต่ละรายการออกจากกันได้ คือยังสามารถแยกแยะรายการข้อมูลแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครละ เท่านั้นเองนะครับ สถานที่รับเชื้อยังเหมือนเดิมนะครับ อย่างอื่นยังเหมือนเดิม ขั้นถัดไปนะครับ เรื่องวันเกิดนะครับ นี่ตารางที่สาม วันเกิดที่อยู่นะครับ แปลงออกมาที่อยู่เป็นรหัสไปรษณีย์กับอำเภอนะครับ ปีเกิดก็ เหลือแค่ปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิด เหลือแค่ปีเกิดอย่างเงี้ย งั้นตารางที่สี่ก็จะมีความพร้อมทั้งไม่ปรากฏ identity ข้อมูล identity ที่ระบุ ชี้ชัดบุคคลและข้อมูลอย่างอื่นที่เกี่ยวกับบุคคลที่อาจจะละเอียดเกินไปที่จะส่งออกไปข้างนอกและให้คนอื่นเอาไปประมวลผลไปใช้งานต่อนะครับ พอออกไปในรูปแบบนี้เนี่ย Data ก็จะสามารถ Open ได้ แชร์ได้ ผู้ใช้คนอื่นนอกหน่วยงานนะครับ หรือ Public เอาไปทำการวิเคราะห์ ศึกษาพัฒนาต่อยอดสร้างนวัตกรรมได้โดยไม่ละเมิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือชอบจะมี มักจะมีผู้ถามกันว่า เวลาหน่วยงาน A เนี่ยเก็บข้อมูลส่วนบุคคลมาจากประชาชนเนี่ยนะครับ จะแชร์ข้อมูลนั้นให้หน่วยงาน B ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือได้ นะครับ มาตรา ยี่สิบห้า ของพรบข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ บอกว่าจะ เก็บ โดยอ้อมไม่ได้ คือห้ามไม่ให้เก็บโดยอ้อมนะครับ ต้องเก็บโดยตรงเว้นแต่นะครับ เว้นแต่ในกรณีสองเคสนะครับ หนึ่ง คือมีการแจ้งนะครับ มีการแจ้งให้กับเจ้าตัว Data Subject หรือเจ้าตัวเนี่ยทราบนะครับ แล้วได้รับความยินยอมนะครับ หรือสองนะครับ เป็นการเก็บเพื่ออะไรนะคะ ก็คือหน่วยงาน B ที่มาขอจาก A เนี่ยนะครับ ทำเอาข้อมูลไปเพื่อทำตามภารกิจนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก ที่ยกเว้นเอาไว้ว่าไม่ต้องขอความยินยอมนะฮะ ไม่ต้องขอ consent หรือไม่ต้องขอความยินยอม แปลว่าถ้าคุณอ้างฐานกฎหมาย อ้างหลักการในมาตรา ยี่สิบสี่ ที่มันจะมีอยู่อีก ห้า หรือ หก ฐานกฎหมายนะครับ นอกเหนือจากฐานความยินยอมนะครับ นอกเหนือจากฐานความยินยอม ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ที่ไม่ต้องขอ consent ถ้าคุณใช้ฐานเหล่านั้นมาขอข้อมูล B มาขอข้อมูลจาก A ก็ A สามารถให้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง นะครับ ขอความยินยอม แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ยุ่งยากวุ่นวาย สามารถแชร์ Data กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรบข้อมูลส่วนบุคคลก็เอื้อนะครับ เอื้อให้แชร์ Data กันได้ระหว่างภาครัฐ ก็หวังว่านะครับในคลิปนี้จะนะฮะช่วยให้ท่านเกิดความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่านะครับว่าเราจะเตรียม Data อย่างไรที่มันจะ sensitive หรือมีการเขาเรียกอะไรไปละเมิดหรือไปกระทบข้อมูลส่วนบุคคลแล้วแชร์ออกไปได้อย่างสะดวกใจ แล้วพร้อมทั้งมีมาตราในทางกฎหมายรองรับการทำสิ่งนั้นได้ด้วยนะครับ ผมก็ Monsak Socharoentum จากสพรก็ขออนุญาตลานะครับ ในที่นี้คือมี Facebook Account ถ้าท่านสนใจต้องการที่จะเป็น friend ผมก็จะเขียน โพสต์โพสต์นะฮะเขียนบล็อกอยู่บ่อยๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะที่เล่าไปอย่างสักครู่นี้เป็นต้นจะเขียนออกมาเขียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับ ก็ add เป็น friend มาคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีครับ ขอบคุณนะ สวัสดีครับ